ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปัฏฐากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะห้าประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปัฏฐากผู้เลิศ
ตอนที่แปด พระอานนท์สาวกองค์เดียวที่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแย้มพระโอษฐ์ ตอนพระราชามฆเทวะ พระธรรมประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระอานนท์เป็นพระสาวกองค์เดียวที่ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแย้มพระโอษฐ์ศีตะ และการแย้มพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะมีเกลียวพระรัศมีประมาณเท่าต้นตาลใหญ่ รุ่งเรืองดุจสายฟ้า ออกจากพระโอษฐ์ตั้งขึ้นจากพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่ แล้วกระทำประทักษิณเหนือพระเศียรสามรอบ อันตรธานเข้าไปที่ปลายพระเขี้ยวแก้วนั้นแล พระอานนท์อยู่เบื้องหลัง ก็ย่อมรู้ว่าพระองค์แย้มพระโอษฐ์จากการเห็นพระรัศมี เรื่องที่เกี่ยวกับพระอานนท์ได้แลเห็นและทูลถามเหตุที่พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ ซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเอ็ด ฉบับมมล มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสเล่มสอง ภาคสอง หน้าหกสิบห้า ข้อ สี่ร้อยห้าสิบสอง มัคคะเทวสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่อัมพวันของพระเจ้ามัคคะเทวะ ใกล้เมืองมิถิลา ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระสวนให้ปรากฏณประเทศแห่งหนึ่ง ลำดับนั้น พระอานนท์ได้มีความคิดว่าอะไรหนอเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระสวน พระตถาคตทั้งหลายไม่ทรงแย้มพระสวน โดยหาเหตุมิได้ ดังนี้แล้วจึงทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง อัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระสวน พระตถาคตทั้งหลายไม่ทรงแย้มพระสวน โดยหาเหตุมิได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์เรื่องเคยมีมาแล้ว ในเมืองมิถิลานี้แหละ ได้มีพระราชาพระนามว่ามัคคะเทวะ ทรงประกอบในธรรม เป็นพระธรรมราชเป็นพระมหาราชาผู้ทรงตั้งอยู่ในธรรม ทรงประพฤติราชธรรม ในพราหมณคหบดีในชาวนิคมและชาวชนบท ทรงรักษาอุโบสถ ทุกวันที่สิบสี่ สิบห้า และแปดค่ำแห่งปักษ์ ดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นด้วยล่วงปีเป็นอันมากล่วงร้อยปีเป็นอันมาก ล่วงพันปีเป็นอันมาก พระเจ้ามัคคะเทวะ รับสั่งกับช่างกัลบกว่า ดูก่อนเพื่อนกัลบก ท่านเห็นผมงอกเกิดบนศีรษะของเราเมื่อใด พึงบอกเราเมื่อนั้น ช่างกัลบกทูลรับพระเจ้ามัคคะเทวะว่า ขอเดชะด้วยล่วงปีเป็นอันมาก ล่วงร้อยปีเป็นอันมากล่วงพันปีเป็นอันมาก ช่างกัลบกได้เห็นพระเกศางอกเกิดบนพระเศียรของพระเจ้ามัคคะเทวะแล้วได้กราบทูลว่าเทวทูตปรากฏแก่พระองค์แล้วพระเกศางอกเกิดบนพระเศียรแล้วเห็นปรากฏอยู่ พระเจ้ามัคคะเทวะตรัสว่าดูกรเพื่อนกัลบกถ้าอย่างนั้นท่านจงเอาแหนบถอนผมงอกนั้นให้ดีแล้ววางลงที่กับพุ่มมือของเราเถิด ช่างกัลบกจึงเอาแหนบถอนพระเกศางอกนั้นด้วยดีแล้ววางไว้ที่กับพุ่มพระหัตถ์ของพระเจ้ามัคคะเทวะ ครั้งนั้นพระเจ้ามัคคะเทวะพระราชทานบ้านสวยแก่ช่างกัลบก และโปรดให้พระราชบุตรองค์ใหญ่มาเฝ้าแล้วรับสั่งว่าดูกรพ่อกุมารเทวทูตปรากฏแก่เราแล้ว ผมงอกเกิดที่ศีรษะแล้วเห็นปรากฏอยู่ ก็กามทั้งหลายที่เป็นของมนุษย์เราได้บริโภคแล้ว เวลานี้เป็นสมัยที่จะแสวงหากามทั้งหลายที่เป็นทิพย์ เจ้าจงครองราชสมบัตินี้ส่วนเราจักปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ดูก่อนพ่อกุมารเมื่อใดเจ้าเห็นผมงอกเกิดบนศีรษะ เมื่อนั้นเจ้าพึงให้บ้านสวยแก่ช่างกัลบก พึงพร่ำสอนราชกุมารผู้เป็นพระราชบุตรองค์ใหญ่ ในการที่จะเป็นพระราชาให้ดี และปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิด เจ้าพึงประพฤติตามวัตระอันงามที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เจ้าอย่าได้เป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลย เมื่อสมัยแห่งบุรุษใดเป็นไปอยู่วัตระอันงามเห็นปานนี้ขาดสูญไป สมัยแห่งบุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของราชบรรพชิตนั้น ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้น พระเจ้ามฆเทวะ ครั้นพระราชทานบ้านสวย แก่ช่างกระบก แล้วทรงพร่ำสอนพระราชกุมาร ผู้เป็นพระราชบุตรองค์ใหญ่ ในการที่จะเป็นพระราชาที่ดี แล้วทรงปลงพระเกศา พระมัสสุ ทรงนุ่งห่มผ้ากาสายะ เสด็จออกจากพระราชนิเวศ ทรงผนวดเป็นบรรพชิต ที่มฆเทวะอัมพวันนี้ และเท้าเธอทรงมีพระหฤทัย ประกอบด้วยอัปปมัญญา พรหมวิหารสี่ แผ่ไปโดยไม่มีประมาณทั้งสิบทิศ ดูก่อนอานนท์ เมื่อพระเจ้ามฆเทวะสวรรคตแล้ว ก็เสด็จอุบัติขึ้นที่พรหมโลก